ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เรื่องดีเยอะเรื่องแก้ก็มี ห้า ข้อแมนยูชนะฟูแล่มเกมลีกเปิดซีซั่นโจชัวเซิร์กเซ่และนุแซมาซาอุยเปิดตัวอย่างหรูช่วยแมนยูชนะฟูแล่ม หนึ่งต่อศูนย์ เกมลีกเปิดซีซั่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแมนยูลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดซีซั่นได้ดีเยี่ยมแม้ว่าสกอร์จะชนะฟูแล่มแค่ หนึ่งต่อศูนย์ ก็ตามแต่รูปเกมของพวกเขาถือว่ายอดเยี่ยมมากๆโดยเฉพาะนักเตะใหม่อย่างโจชัวเซิร์กเซ่และนุแซมาซาอุยที่ลงสนามเปิดตัวฟอร์มสร้างผลงานดีมีคุณภาพขณะเดียวกันผีแดงก็มีจุดอ่อนในเรื่องการป้องกันจังหวะสวนกลับซึ่งเอริค เทน ฮากต้องหาทางปรับแก้ให้เร็วที่สุด หนึ่ง เซิร์กเซ่เปิดตัวในฐานะฮีโร่แมตช์นี้แมนยูไนเต็ดสร้างเกมรุกได้ดีแต่จังหวะการจบสกอร์ของพวกเขายังไม่ค่อยเฉียบคมกระนั้นส่วนหนึ่งที่ผีแดงเจาะประตูไม่ได้มาจากความเหนียวหนึบของแบร์นด์เลโน่ที่เซฟจังหวะสำคัญหลายครั้ง อย่างไรก็ตามหลังจากที่โจชัวเซิร์กเซ่ลงสนามในนาทีที่ หกสิบเอ็ด แทนเมสันเมาท์แม้ช่วงแรกๆฟอร์มอาจจะยังกระท่อนกระแท่นแต่หลังจากปรับตัวได้นักเตะเริ่มมีบทบาทในเกมรุกโดยเฉพาะการวิ่งหาพื้นที่ว่างและการพยายามเล่นร่วมกับทีม จังหวะประตูชัยเริ่มจากการสร้างเกมของเซิร์กเซ่ก่อนนักเตะจะวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนจะจิ้มบอลให้จังหวะที่อาเลฮันโดร การ์นาโชเปิดเข้ามาซึ่งเป็นประตูสำคัญที่ทำให้แมนยูคว้าสามคะแนนสำคัญได้สำเร็จหลังจากนั้นเซิร์กเซ่แสดงให้เห็นความมั่นใจในการเล่นและกล้าครองบอลมากขึ้นซึ่งสิ่งนี้ยิ่งทำให้เขาแสดงศักยภาพออกมาอย่างต่อเนื่องและแน่นอนว่าดาวยิงวัย ยี่สิบสาม ปียังมีทีเด็ดให้สาวกเรดอาร์มี่ได้ตื่นเต้นอีกเพียบ สอง มาซาอุยโชว์ฟอร์มสุดประทับใจแม้ว่านุแซมาซาอุยจะเพิ่งย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกช่วงต้นสัปดาห์นี้แต่ปราการหลังรายนี้ได้รับความไว้วางใจจากเอริค เทน ฮากให้ลงสนามเป็นตัวจริงและเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งแบ็คขวาสตาร์ชาวโมร็อกโกได้ทำหน้าที่ในตำแหน่งถนัดขณะที่ดิโก้ดาโลต้องโยกไปยืนแบ็คซ้ายจำเป็นโดยมาซาอุยแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถปรับตัวกับเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีได้อย่างรวดเร็วและสามารถเล่นในลีกที่เน้นใช้ร่างกายได้อย่างสบายๆมาซาอุยโดดเด่นมากๆในการครองบอลการพาบอลขึ้นไปเล่นเกมรุกและการประสานงานกับอามัดเดียโลทางฝั่งขวาที่สำคัญนักเตะยังเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นและยังอ่านเกมทะลุปรุโปร่งแถมการสกัดบอลก็แม่นยำแม้ว่านี่จะเป็นเกมแรกของมาซาอุยในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เจ้าตัวแสดงให้เห็นศักยภาพแล้วว่าสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายๆ สาม ยังต้องปรับเรื่องการป้องกันจังหวะสวนกลับแม้ว่าแมนยูไนเต็ดจะมีจังหวะการเล่นเพรสซิ่งได้อันตรายมากๆแต่บางครั้งพวกเขาก็เผยให้เห็นจุดอ่อนสำคัญนั่นก็คือการป้องกันจังหวะสวนกลับซึ่งถ้าหากเจอกับทีมใหญ่ผีแดงอาจจะโดนลงโทษได้เลย จะเห็นได้ชัดว่าในแมตช์นี้ฟูแล่มมีช่วงเวลาที่สามารถกดดันเจ้าบ้านได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในจังหวะที่เจ้าสัวน้อยตัดเกมจากหน้าประตูของพวกเขา หรือแย่งบอลได้ในแดนกลาง จะสร้างเกมจนเกือบที่จะได้ประตูหลายครั้ง โดยเฉพาะจังหวะที่ฟูแล่มตัดบอลในแดนตัวเอง และอันเดรสเปเรล่ามีโอกาสทองฝังเพชรเลี้ยงบอลหลุดเข้าไปในแดนแมนยูไนเต็ด แต่น่าเสียดายที่เขาดันส่งบอลไม่ดีไปติดเท้าของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ซึ่งหากในจังหวะนั้นเปเรล่าทำได้ดีกว่านี้ ทีมเยือนอาจจะได้ลุ้นประตูเลยก็ว่าได้ อีกจังหวะที่ฟูแล่มมีลุ้นทำประตูก็คือตอนที่อาเลนโดกานาโชพุ่งล้มหวังเอาฟาวล์แต่กรรมการปล่อยให้เล่นต่อ และเจ้าสัวน้อยมีโอกาสสร้างเกมขึ้นมาจนถึงหน้าประตูเรดเดวิล แต่เดชะบุญที่ลิซานโดร มาร์ติเนซลงมาเคลียร์บอลออกไปทัน ไม่งั้นคงโดนลงโทษไปแล้ว ดังนั้นเทนฮากต้องไปปรับแก้วิธีการป้องกันเกมสวนกลับให้ดีกว่านี้ เพราะถ้าเจอกับทีมใหญ่มีสิทธิ์ได้น้ำตาตกแน่นอน สี่ ฟูแล่มขาดความเฉียบคมหนึ่งในสิ่งที่ต้องพูดถึงมากๆในแมตช์นี้ก็คือความเฉียบคมของฟูแล่ม เพราะจะว่าไปแล้วทีมเยือนถือว่าทำผลงานได้ดี หากมองจากขุมกำลังที่พวกเขามีอยู่ในทีม และสามารถสร้างปัญหาให้กับแมนเต็ดได้อย่างต่อเนื่อง จังหวะการเล่นสวนของเจ้าสัวน้อยถือว่าอันตรายมากๆ และพวกเขาน่าจะได้อะไรมากกว่านี้ ถ้าหากแนวรุกมีประสิทธิภาพในการสร้างโอกาสและการจบสกอร์ เพราะมีหลายครั้งที่พวกเขามีลุ้นทำประตูแต่ดันทิ้งโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายงานนี้มาโกซินวากุนซือทีมฟูแล่มต้องรีบไปจัดการติวเรื่องการจบสกอร์ให้กับลูกทีมเป็นการด่วน เพราะอุตส่าห์สร้างเกมรุกขึ้นมาอย่างน่ากลัว แต่ดันมาตายตอนจบ ถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายมากๆ ห้า แม็กไกวร์พิสูจน์คุณค่าตัวเอง แม้ว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะตกเป็นข่าวว่าจะโดนลอยแพในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังทีมคว้าตัวเลนี่โยโรและมัตไทเดลิกมาร่วมทีม แต่งานนี้นักเตะไม่ยอมย้ายไปไหน และสามารถพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีความสำคัญกับทีมมากแค่ไหน ช่วงครึ่งแรกแม็กไกวร์ยืนเป็นหัวใจในเกมรับของทีมได้ดีเยี่ยม มีบางจังหวะที่พยายามขึ้นไปเล่นเกมบุก แต่อาจจะมีเรื่องที่โดนตำหนินั่นก็คือการพุ่งล้ม กระนั้นเมื่อมองอีกมุมจะเห็นได้ว่านักเตะมีความมุ่งมั่นที่จะพยายามสร้างโอกาสเพื่อช่วยทีมทำประตู ขณะที่ครึ่งหลังแม็กไกวร์ยกระดับฟอร์มได้ดีกว่าเดิมโดยเฉพาะในจังหวะที่สกัดการสวนกลับของฟูแล่มได้อย่างน่าเหลือเชื่อ นอกจากนี้เขายังแสดงให้เห็นถึงสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง และการแย่งบอลกลับมาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้แม็กไกวร์พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเป็นหัวใจในเกมรับของทีมได้ และหากได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องสตาร์กองหลังทีมชาติอังกฤษอาจเป็นแข้งที่เทนฮากขาดไม่ได้เลย แมนยูพบฟูแล่ม เซิร์กเซ่เปิดตัวฮีโร่ตัดเกรดแข้งผีแดงประเดิมคว้าชัย โจชัวเซิร์กเซ่เปิดตัวอย่างสวยหรูด้วยการซัดประตูชัยในช่วงท้ายเกมช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะฟูแล่มหนึ่งต่อศูนย์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดซีซั่นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สิบเอ็ด ตัวจริง อองเดโอนาน่า หกจุดห้า คะแนน เซฟจังหวะสำคัญในช่วงครึ่งแรกและครึ่งหลังการเปิดบอลด้วยเท้าบางครั้งไม่ค่อยดีแต่การเล่นเร็วเกือบช่วยทำให้ทีมมีลุ้นประตู นุแซมาสอุย เจ็ดจุดห้า คะแนน เป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยม จังหวะการเล่นเกมรุกก็โดดเด่น เกมรับก็เหนียวแน่น การอ่านทางบอลดีเยี่ยม สกัดบอลแม่นยำ แฮร์รี่แม็กไกวร์ เจ็ดจุดห้า คะแนน เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง สกัดจังหวะสำคัญตอนที่ฟูแล่มเปิดเกมบุกใส่ สภาพร่างกายแข็งแกร่ง การบังบอลฉลาด ลิซานโดร มาร์ติเนซ หก คะแนน ผลงานยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก เจองานหนักในการรับมือกับความเร็วของอาดามาตราโอเล่ แต่ก็มีจุดเด่นในเรื่องความแข็งแกร่งและความเร็ว จังหวะการเคลียร์บอลเด็ดขาด ดิโก้ดาโล หกจุดห้า คะแนน ผลงานคงเส้นคงวาแม้จะต้องไปเล่นทางฝั่งซ้าย แต่ก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีขยันเติมเกมรุก ขณะเดียวกันเกมรับก็ไม่บกพร่อง กาเซมิโร่ เจ็ดจุดห้า คะแนน ทำหน้าที่คุมจังหวะเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้แดนกลางของแมนยูแข็งแกร่ง มีจังหวะยิงประตูหลายครั้ง แต่น่าเสียดายที่ขาดความเฉียบคม ค็อบบี้ ไมนู เจ็ด คะแนน ผลงานยังคงยอดเยี่ยมกล้าเล่นกล้าวิ่งทะลุทะลวง ครองบอลเหนียวแน่น แม้บางจังหวะอาจมีพลาดบ้าง แต่ก็สามารถแก้ตัวได้ เมสัน เมาท์ ห้า คะแนน ไม่ค่อยมีบทบาทในเกมรุกของทีม จังหวะที่ดูดีที่สุดก็คือช่วงครึ่งแรกที่ได้ยิงประตู แต่ติดเซฟแบรนด์เลโน อามัดเดียโล ห้า คะแนน ช่วงต้นเกมดูหวือหวาอันตราย แต่หลังจากนั้นแนวรับฟูแล่มเริ่มจับทางได้ และค่อยๆหายไปจากเกม บรูโน่ แฟร์นันด์ หกจุดห้า คะแนน มีโอกาสในการสร้างเกมหลายครั้ง การเปิดบอลแม่นยำ แต่การยิงประตูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาคัส แรชฟอร์ด หก คะแนน ความรวดเร็วยังคงอันตรายอยู่เสมอ พยายามช่วยสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม แต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือความเฉียบคม ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม อเลฮันโด การ์นาโชแทนอามัดเดียโล นาทีที่ หกสิบเอ็ด เจ็ด คะแนน ลงมาแล้วทำให้เกมรุกฝั่งขวาดูวูบวาบมากกว่าเดิม ความเร็วและความว่องไวทำให้แนวรับทีมเยือนปั่นป่วน จัดการแอสซิสต์ให้เซิร์กเซ่เกือบมีชื่อทำประตู ตอนได้ยิงโล่งๆช่วงทดเจ็บ แต่ดันยิงออก โจชัวเซิร์กเซ่แทนเมสันเมาท์นาทีที่ หกสิบเอ็ด แปด คะแนน ไม่ค่อยมีบทบาทในช่วงแรกๆ แต่จังหวะการยิงประตูชัยแสดงให้เห็นถึงทักษะและความยอดเยี่ยมในการจบสกอร์ มัตไทเดลิกแทนนุแซมาซาอุยนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ไม่มีคะแนน มีเวลาให้แสดงผลงานไม่มากพอ จอห์นนี่ อีแวนแทนแฮร์รี่ แม็กไกวร์นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ไม่มีคะแนน มีเวลาให้แสดงผลงานไม่มากพอ สกอตแม็กโทมิเนแทนค็อบบี้ ไมนูนาทีที่ แปดสิบสี่ ไม่มีคะแนน มีเวลาให้แสดงผลงานไม่มากพอ เอริค เทน ฮากปลื้มโจชัวเซิร์กเซ่เปิดตัวซัดชัย เซิร์กเซ่ซึ่งลงเป็นตัวสำรองโชว์ความสุดยอดยิงประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ช่วยให้โต้สกัดคว้า สาม แต้มสำคัญแบบหืดจับ เทนฮากเปิดใจว่าการยิงประตูสำหรับกองหน้ามีความสำคัญมาก เขาเต็มไปด้วยคุณภาพ เราต้องทำงานร่วมกับเขา และเขาต้องพยายามเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อจบสกอร์ เราอยากให้เขาเล่นได้อย่างเข้าขาร่วมกับทีม และนั่นคือเหตุผลที่เราซื้อเข้ามา นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าตัวสำรองมีความสำคัญมากๆ มันยอดเยี่ยมมากๆสำหรับเกมแรกในการส่งตัวสำรองลงสนาม และเขาก็ยิงประตูชัยในเกมนี้ให้กับเรา มันเป็นเรื่องดีสำหรับกระบวนการสร้างทีม และการแสดงสปิริตของกลุ่มนักเตะ นอกจากนี้มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าตัวสำรองมีความสำคัญมากแค่ไหน และนั่นทำให้พวกเขาจำเป็นต้องพร้อมอยู่เสมอ การสู้กับฟูแล่มเป็นเกมที่ยากลำบากจริงๆ แต่เรามีการเล่นเพรสที่ดีมากๆ และเราทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ภายใต้แรงกดดัน เราสร้างโอกาสได้เยอะมากและน่าจะยิงประตูได้ตั้งแต่ต้นๆ นั่นคือเรื่องเดียวที่ผมจะวิจารณ์ทีม ซึ่งเราจำเป็นต้องเฉียบคมมากกว่านี้ นายใหญ่ชาวดัตช์กล่าวทิ้งท้าย ฝันให้ไกลไปให้ถึงเอริค เทนฮากโวได้เวลาแมนยูแชมป์พรีเมียร์ลีก เทนฮากเปิดใจว่าเราคว้าแชมป์มาแล้ว สอง รายการ ซึ่งทำให้เรามีความเชื่อมั่นว่าเราสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยการที่ได้สองแชมป์เราคว้าแชมป์มากกว่าทีมอื่นยกเว้นแมนซิตี้ในอังกฤษ เรามั่นใจเต็มเปี่ยม เรามีทีมที่ดีเยี่ยม เรามีขุมกำลังชั้นยอด เราต้องเล่นด้วยความคงเส้นคงวา และเราต้องชนะในทุกๆการแข่งขันที่เรามีส่วนร่วม แน่นอนว่าพรีเมียร์ลีกด้วย เทนฮากกล่าว ทั้งนี้แมนยูคว้าแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ซึ่งเป็นซีซั่นสุดท้ายในการกุมบังเหียนของเขา ขณะที่เทนฮากเข้ามาคุมทีม สอง ซีซั่นสามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ